สวัสดีค่ะ ชื่อศรีลักษณ์สิทธิโชคสกุลชัยนะคะ วันนี้จะมาแนะนำ Kaohsiung Medical University หรือ เค เอ็ม ยู นะคะ ตอนนี้กำลังเรียนปริญญาเอกสาขาพยาบาลอยู่นะคะ สนใจทำวิจัยเกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพในผู้สูงอายุค่ะ เหตุผลที่เลือก เค เอ็ม ยู นะคะ เค เอ็ม ยู เป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์และสุขภาพค่ะ อีกทั้งยังมีอาจารย์พยาบาลหลายท่านนะคะ ที่เชี่ยวชาญในสาขาการพยาบาลแขนงต่างๆค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เค เอ็ม ยู ก็ยังมีสิ่งสนับสนุนด้านการเรียนให้นักศึกษานะคะ ทั้งสิ่งแวดล้อมแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆค่ะ ที่สำคัญนะคะ ระบบสุขภาพในไต้หวันนะคะ ยังเป็นอันดับต้นๆของโลกอีกด้วยนะคะ เค เอ็ม ยู ก็อยู่ในเมืองเกาสงนะคะ ก็จะเป็นเมืองที่ผู้คนน่ารักนะคะ ก็เป็นเมืองที่น่าอยู่อีกเมืองหนึ่งในประเทศไต้หวันเลยค่ะ ต่อไปนี้นะคะ ก็จะแนะนำให้รู้จัก เค เอ็ม ยู มากขึ้นเนาะ ก็จะว่าก็จะมาบอกว่า เค เอ็ม ยู ตั้งอยู่ที่ไหน เป็นยังไงนะคะ แล้วก็มีหลักสูตรอะไรบ้าง มีทุนการศึกษาอะไรบ้างนะคะ การใช้ชีวิต การรับสมัครเข้าเรียนเป็นยังไงนะคะ ค่ะ เค เอ็ม ยู นะคะ ก็ตั้งอยู่ในเมืองเกาสงนะคะ ซึ่งเป็นเมืองทางตอนใต้ของไต้หวันนะคะ เกาสงก็จะเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของภาคใต้นะคะ เมืองเกาสงก็จะมีสนามบินนะคะ time zone ก็จะเร็วกว่าประเทศไทยหนึ่งชั่วโมงค่ะ สภาพอากาศที่นี่ก็จะเป็นทุ่งหญ้าสวาน่าเขตร้อนนะคะ ค่ะ เค เอ็ม ยู นะคะ ก็ตั้งอยู่ในเมืองเกาสงเลยนะคะ ทำให้เข้าถึงง่ายนะคะ มีเมืองเกาสงก็จะมีสนามบินนะคะ มีรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะคะ มี เอ็ม อาร์ ที นะคะ แล้วก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ที่ให้นักศึกษานะคะ ได้ผ่อนคลายระหว่างพักการเรียนหนังสือนะคะ เค เอ็ม ยู นะคะ เป็นมหาวิทยาลัยเอกชนอันดับหนึ่งในไต้หวันนะคะ แล้วก็ตามการจัดอันดับของ The Clinical and Health นะคะ ในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็ติดอันดับ top สี่ร้อย ของโลกนะคะ แล้วก็คณะพยาบาลนะคะ ติดอันดับ top three ของไต้หวันนะคะ แล้วก็ติดอันดับที่ หกสิบเอ็ด ของโลกค่ะ ก็จะเห็นว่าด้วยการติดอันดับของโลก เค เอ็ม ยู ก็ยังมีการทำวิจัยนะคะ ที่สนับสนุนนักศึกษานะคะ ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ นอกจากนั้นค่ะ นักศึกษาต่างชาติใน เค เอ็ม ยู นะคะ มีมากถึง สามร้อยห้าสิบ คนนะคะ มาจาก สี่สิบ ประเทศทั่วมุมโลกนะคะ และจากนอกจากนั้นยังมีโรงเรียนพี่น้องนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบ แห่งทั่วโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะคะ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะคะ มหาวิทยาลัยกริฟฟิน ประเทศไทยก็จะมีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เค เอ็ม ยู นะคะ ยังมีหลักสูตรแลกเปลี่ยนโปรแกรมทั้งในระยะสั้นนะคะ ส่วนโปรแกรมปริญญาเอกก็จะมีอยู่ แปด หลักสูตรค่ะ ค่ะ ในการเผยแพร่ล่าสุดของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะคะ อาจารย์ ยี่สิบเอ็ด ท่านค่ะ ใน เค เอ็ม ยู นะคะ ได้รับให้เลือกเป็นนักวิทยาศาสตร์ สองเปอร์เซ็นต์ อันดับต้นๆนะคะของโลกนะคะ จากนักวิทยาศาสตร์เกือบ แปด ล้านคนค่ะ อาจารย์ท่านนะคะ ก็อยู่ในสาขาต่างๆนะคะ ภายใน เค เอ็ม ยู ค่ะ อาจารย์ก็สามารถให้คำปรึกษาแนะนำในประสบการณ์การวิจัยและการศึกษาได้นะคะ มหาลัย เค เอ็ม ยู นะคะ ก็มีโรงพยาบาลในเครือ ห้า แห่งนะคะ ทั่วเกาสงนะคะ ก็สามารถอำนวยความสะดวกในการฝึกงานนะคะ ให้กับนักศึกษาได้ดีทีเดียวค่ะ ในแต่ละปีค่ะ เค เอ็ม ยู ก็มีสถานที่มากกว่า สามร้อย แห่งนะคะสำหรับนักศึกษาและนักวิจัยชาวจีนค่ะ ทั้งในและต่างประเทศนะคะทำให้ เค เอ็ม ยู อะค่ะ เป็นฐานที่สำคัญเลยนะคะ ของการแพทย์ในไต้หวันตอนใต้อะค่ะ นักศึกษาต่างชาติส่วนใหญ่ก็จะมาจากอินเดีย อินโดนีเซีย มาเลเซีย แล้วก็เวียดนามนะคะ ก็จะแนะนำวิทยาลัยต่างๆในมหาวิทยาลัยนะคะ ก็จะมีคณะแพทยศาสตร์นะคะ คณะทันตแพทยศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์ค่ะ วิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะ วิทยาศาสตร์เพื่อชีวิต คณะพยาบาล แล้วก็คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ ส่วนที่เป็นเครื่องหมายมาร์กไว้ตรงนี้นะคะ ก็จะหมายถึงว่านักศึกษาที่เรียนจบแล้วสามารถสอบใบอนุญาตหรือใบประกอบโรคศิลป์ได้นะคะ การเรียนการสอนส่วนใหญ่ปริญญาตรีนะคะ ก็จะใช้ภาษาจีน ส่วนปริญญาโทและปริญญาเอกค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ส่วนเรื่องค่าเล่าเรียนนะคะ แล้วก็ค่าครองชีพที่นี่นะคะ ค่าเล่าเรียนนะคะ ก็จะเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญสหรัฐนะคะ หรือประมาณ ห้าหมื่น บาทนะคะ ต่อภาคการศึกษาค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เค เอ็ม ยู ก็ยังมีหอพักนะคะ ที่สะดวกและปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ ให้กับนักศึกษาต่างชาติค่ะ นอกจากนี้นะคะ เค เอ็ม ยู ก็ยังสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับนักศึกษานะคะ ก็จะมีทั้งทุน เค เอ็ม ยู นะคะ ไต้หวัน Scholarship นะคะ Elite Scholarship นะคะ ซึ่งทุนการศึกษาค่ะ ก็จะครอบคลุมทั้งค่าเล่าเรียนนะคะ แล้วก็ค่าครองชีพค่ะ หากสนใจเรื่องทุนการศึกษาเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อทาง เค เอ็ม ยู Admission ได้เลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ เค เอ็ม ยู เขาก็ยังมีรางวัลนะคะ ให้กับนักศึกษานะคะ ระดับปริญญาตรีแล้วก็ระดับบัณฑิตศึกษานะคะ ก็จะเป็นรางวัลวิจัยด้านการวิจัยกับรางวัลสนับสนุนการตีพิมพ์ค่ะ ต่อจากนี้นะคะ เค เอ็ม ยู เขาก็ยังมีหลักสูตรระยะสั้นนะคะ ในการแลกเปลี่ยนนะคะ ในการศึกษาฝึกงานค่ะ ก็การใช้ชีวิตใน เค เอ็ม ยู นะคะ ก็จะบอกว่ากินดีอยู่ดีนะคะ หาของกินง่ายมากนะคะ ก็จะมีตลาดนัดกลางคืนนะคะ เป็นตลาดนัดจีลินนะคะ อยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยเลย การขนส่งค่ะ ก็สะดวกสบายนะคะ มีทั้ง เอ็ม อาร์ ที รถบัสนะคะ แล้วก็ใกล้ๆมหาวิทยาลัยก็จะมีเป็นเกาชง Main Station นะคะ อีกทั้งก็ เค เอ็ม ยู นะคะ ก็รอบๆ เค เอ็ม ยู ก็จะมี ยูไบค์ค่ะ เป็นจักรยานให้เช่าปั่นฟรีนะคะ แล้วก็ประสบการณ์เปิดประสบการณ์ชีวิตใน เค เอ็ม ยู ค่ะ ก็มีกิจกรรมต่างๆมากมาย รวมทั้งสโมสรนักศึกษานะคะ ที่สนับสนุนการทำกิจกรรมของนักศึกษาค่ะ เค เอ็ม ยู นะคะ ก็อย่างที่ได้แนะนำไปว่ามีนักศึกษาหลากหลายทั่วมุมโลกเข้ามาศึกษานะคะ เค เอ็ม ยู เขาก็จะมีการสนับสนุนด้านวัฒนธรรมของนักศึกษาค่ะ ทุกปีนะคะ ก็ตามเทศกาลเลย อย่างเช่นอินเดียก็จะมีเทศกาลดิวาลีนะคะ มีเทศกาลวันตรุษจีน เทศกาลคริสต์มาสนะคะ รวมทั้งประเทศไทยของเราเขาก็ยังสนับสนุนการทำกิจกรรมด้วยนะคะ นอกจากนั้นค่ะ เขาก็จะมีการสอนภาษาจีน แล้วก็วัฒนธรรมทางจีนให้ฟรีด้วยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ เค เอ็ม ยู ก็ยัง support นักศึกษาในหลาย ๆ ด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมประชุมวิชาการนานาชาตินะคะ งานพาร์ทไทม์นะคะ แล้วก็โอกาสในการที่จะเป็นอาสาสมัครบริการทางสุขภาพที่ เค เอ็ม ยู เป็นเจ้าภาพนะคะ การรับสมัครเข้าเรียนใน เค เอ็ม ยู นะคะ ก็จะมี สอง ครั้งต่อปีค่ะ จะเป็น Fall กับ Spring นะคะ ช่วง Fall ก็จะเปิดตั้งแต่เดือนธันวาคมถึงมีนาคมค่ะ Spring ก็เปิดตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงตุลาคมนะคะ เอกสารที่ใช้ในการเข้าเรียนค่ะ ก็จะมีใบประกาศนียบัตรหรือใบปริญญาบัตรนะคะ ใบรับรองผลการเรียนหรือ ทรานสคริปต์ค่ะ จดหมายแนะนำตัวนะคะ หรือ ซี วี นะคะ งบการเงินค่ะ แบบฟอร์มใบสมัคร แบบฟอร์มรับรองความสามารถทางภาษาอังกฤษนะคะ และเอกสารอื่นๆค่ะที่คณะเขาต้องการนะคะ ส่วนผู้ที่สนใจเรียนระดับปริญญาตรีนะคะจำเป็นก็ต้องมีใบรับรองความสามารถทางภาษาจีนเพิ่มเติมด้วยค่ะ ก็จะแนะนำกิจกรรมเพิ่มเติมใน เค เอ็ม ยู นะคะ ก็จะเป็นเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ก็จะเป็น เค เอ็ม ยู ก็จะจัดทริปนะคะ ไปเที่ยวที่ต่างๆนะคะ ในไต้หวันนะคะ มีการประกวดแข่งขันแนะนำประเทศของตนเองนะคะ นี่ก็จะเป็นกิจกรรมของประเทศไทยค่ะ จัดกิจกรรมวันลอยกระทงนะคะ นี่ก็จะเป็นกิจกรรมของประเทศอินเดียนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาเป็นครอบครัวกันที่ เค เอ็ม ยู ค่ะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าไต้หวันเป็นที่ประเทศที่ดีที่สุดประเทศหนึ่งในด้านระบบบริการสุขภาพนะคะ สภาพแวดล้อมดีค่ะ อาหารอร่อยนะคะ ผู้คนน่ารักนะคะ วัฒนธรรมก็คล้ายคลึงกันกับบ้านเราเนาะ เพราะเป็นโซนเอเชียเหมือนกันค่ะ การใช้ชีวิตก็สะดวกสบายนะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมากมายนะคะ ที่สำคัญก็ค่าเงินไต้หวันกับค่าเงินไทยนะคะ ไม่ต่างกันมาก ก็จะใช้ชีวิตค่อนข้างสะดวกสบายอยู่ที่นี่นะคะค่ะสุดท้ายนี้ก็จะเชิญชวนมาเป็นครอบครัวเดียวกันอีกครั้งนะคะ ก็ฝาก เค เอ็ม ยู ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ หากมีข้อคำถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อได้ทาง เค เอ็ม ยู Admission นะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้นะคะ หรือติดต่อทางอีเมล ตามที่ขึ้นจอไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Kaohsiung Medical University, K M U, was established in nineteen fifty-four. As the first private medical university in Taiwan, K M U has become a leading medical university with our highly skilled medical-related specialists and professionals. K M U consists of seven colleges: the College of Medicine, the College of Dental Medicine, the College of Pharmacy, the College of Nursing, the College of Health Sciences, the College of Life Sciences, the College of Humanities and Social Sciences, and the Center of General Education. We are proud of our featured research fields, including environmental health, tropical medicine, pharmacology and toxicology, natural products, and clinical medicine. These fields facilitate research relationships with accredited universities around the world. K M U has established exchange programs or charity service activities with our partners in Europe, America, Asia, Africa, and Oceania. Our students explore the world and enjoy cultural diversity not only on campus, but also going overseas. K M U provides scholarships for international students, and we have seen the growth of international students in the past few years. Kaohsiung is a beautiful harbor city, and K M U has a friendly and safe campus. You will enjoy innovative teaching strategies and diversified programs on campus and exchange programs with our partner universities. We prepare our students to better understand our life and meet the demands of the twenty-first century job market.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเออเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ present จบแล้วเนาะโอเค
อ๋อ ขอบคุณครับ
ตอนนี้เรียนอยู่คณะอะไรคะ
อ๋อครับตอนนี้ผมเป็นนักศึกนักนักศึกษาปีสี่ที่เอ่อในคณะแพทยศาสตร์
แพทยศาสตร์ใช่ไหมคะ
ครับ
อืมเน้นถ้าใน ให้ให้ให้แชร์นิดนึงละกันว่าแพทยศาสตร์ของที่ไต้หวันเนี่ยค่ะเขาเรียนแบบไหนบ้างเพราะอย่างของไทยเนี่ยคือเหมือนกับจะเรียนวิชาที่เป็นทั่วไปก่อนใช่ไหมแล้วค่อยเลือกเฉพาะทาง
อืม
ที่ไต้หวันเป็นเหมือนกันไหมคะ
อ๋อครับอ๋อที่ไต้หวันก็จะเหมือนอ๋อเป็นเหมือนกับที่ไทยครับก็ก็คือจะเรียนหกปีครับแล้วในหกปีก็จะแบ่งเป็นสามส่วนครับส่วนแรกก็คือปีหนึ่งกับ เอ่อปีเอ่อปีที่หนึ่งกับปีที่สองครับก็คือจะเป็นพวกวิทยาศาสตร์วิวิทยาศาสตร์พื้นฐานครับแบบพวกเอ่อชีวะเคมี เอ่อหรือไม่ก็ฟิสิกส์ต่างๆนะครับแล้วถ้าขึ้นปีสามและปีสี่นะครับก็จะเป็นเข้าลึก
อือฮึ
เข้าไปในก็ก็คือด้านการแพทย์ครับก็จะเป็น เอ่อแบบ เอ่อแบบแผนกต่างๆในการแพทย์ครับ
อือฮึ
แล้วแล้วปีห้ากับปีหกก็จะเป็นเอ่อจะเข้าโรงพยาบาลครับจะไปแบบจะไป shadow ครับจะไปแบบดูการทำงานของเอ่อ แบบเอ่อแบบคุณหมอในในโรงพยาบาลครับ
อือฮึ
แล้วพอปีหกจบแล้วก็จะเป็น พี จี วาย ครับ พี จี วาย ก็จะเป็น เอ่อเหมือน เอ่อเหมือนเหมือนเป็นฝึกงานครับแต่ว่าก็จะมีเงินเดือนไปด้วยครับ
อืมคล้ายๆเหมือน extern intern บ้านเราอย่างนี้ไหมคะ
เออเออใช่เออเออใช่ครับแต่ว่าปีห้ากับปีหกจะเรียกว่าเป็น
คล้าย
clerkship ครับเออก็คือจะจะไม่ทำอะไรเลยครับก็จะเป็นแค่แบบ shadow แล้วก็แบบแบบเรียนรู้ไปกับคุณหมอครับ
อ๋อก็คือไปยืนดูเฉยๆว่าคุณหมอเขาเอ่อตรวจเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะวิเคราะห์โรคอย่างไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
แต่เราเรียนเป็นจีนล้วนเลยใช่ไหมคะ
เออใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นจริงๆคณะแพทย์หรือว่าคณะอื่นๆของทางมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยค่ะมีที่เป็นหลักสูตรสอนภาษาอังกฤษไหมคะ
เออถ้าเป็นปริญญาเอ่อปริญญาตรีนะครับก็จะยังไม่มีนะครับก็จะเอ่อปริญญาตรีก็จะมีภาษาจีนแน่นอนครับแต่แต่ว่าถ้าเป็นปริญญาโทหรือไม่ก็เอกนะครับก็จะมีภาษาอังกฤษครับก็จะ เอ่อก็เอ่อภาษาจีนก็จะไม่ได้สำคัญขนาดนั้น
อืมแสดงว่าเอ่อส่วนใหญ่ถ้าเป็นไปเรียนปอโทอย่างเงี้ยเนาะก็จะได้เรียนเป็นภาษาอังกฤษเนาะ
อืมใช่ครับ
อืมโอเคดีมากเลยแล้วทีนี้ตอนนี้เราเรียนปีสี่ใช่ไหมคะแล้วได้ได้
เออครับจะขึ้น
เฉพาะทางไว้ไหมอะว่าเราอยากจะเรียนแพทย์แบบไหนทางไหนอะไรเงี้ย
เอออันนี้ก็ยังไม่ได้คิดเลยครับเพราะว่าเพราะว่ายังเรียนรู้อยู่
อ่าโอเคได้เลยให้แชร์แล้วกันนิดนึงแบบที่เราไปเรียนที่นู่นเนี้ยค่ะในคลาสเรียนเป็นยังไงบ้างเผื่อคนที่อยากจะไปเรียนหมอต่ออาจจะแบบเฮ้ยงั้นไปเรียนที่ไต้หวันดีกว่าอะไรเงี้ย
อืมอ๋ออ๋ออ๋อครับได้ครับนั้นนั้นผมจะพูดเรื่องเกี่ยวกับแพทยศาสตร์นะเพราะว่าเพราะผมเป็นนักศึกษาในเพศในแพทยศาสตร์นั้นนั้นในนั้นในแพทยศาสตร์นะครับก็จะแบบอย่างที่ผมพูดไปปีแรกกับปีที่สองก็จะเป็นพวกพื้นฐานแล้วในพื้นฐานก็จะมีพวก
เลย อืม
elective ต่างๆที่เลือกได้ด้วยก็ถ้าเราสนใจด้านไหนก็จะเป็นเอาก็จะไปเรียนได้ สมมุติว่าอยากเรียนภาษาญี่ปุ่นหรือไม่ก็ภาษาเยอรมันก็จะ
อืม
ลงเลือกได้ครับก็จะเป็นแบบ elective ไปเลย แล้วการเรียนก็จะเป็นแบบเออเป็นแบบเออการเรียน การเรียนแบบเป็นห้องห้องครับแล้วคาบละก็จะเป็นคาบละสองชั่วโมงครับ แล้วเราอยากเรียนเวลาไหนก็ลง ก็เลือกลงได้เลยครับ แล้วอย่างปีสามกับปีสี่นะครับก็จะไม่มีพวก
อืม
elective แล้วเพราะจะเพราะว่าจะลงเข้าไปแบบเอ่อในด้านการในด้านการแพทย์เลยครับเราก็จะมีเป็นแบบ เรียนแบบเป็นเป็นตามบล็อกบล็อกครับเอ่อที่ไทยก็น่าจะมีนะครับที่เป็นบล็อก เออก็ยังมีก็สมมุติว่าจะมีบล็อกเป็นบล็อกหัวใจหรือไม่ก็ บล็อกแบบเอ่อไตหรือไม่ก็อืมต่างๆครับแล้วปีห้ากับปีหกนั้นก็จะเป็นเอ่อเข้าโรงพยาบาลครับแต่ตอนนี้ผมยัง เอ่อจะขึ้นปีสี่ครับก็เลยยังไม่รู้ว่าเข้าโรงพยาบาลจะเป็นยังไง ครับ
อืมเคยมีรุ่นพี่มาเล่าให้ฟังหรือยังว่าไปโรงพยาบาลแบบเป็นยังไงบ้าง
เอ่อ เอ่อเอ่อครับก็จะมีแบบเอ่อมีแบบพี่รหัสมาแชร์ประสบการณ์นะครับอืม
อืมเป็นยังไงบ้างคะพี่เขาเล่าแชร์ให้ฟังนิดนึงถ้าพี่จำได้ก็ได้
ครับ เอ่อครับก็ อ่าครับได้ครับนั้นปีห้ากับปีหกก็คือจะเข้าโรงพยาบาลในเครือของ เค เอ็ม ยู นะครับก็จะเอ่อโรงพยาบาลนั้นก็จะอยู่ข้างหน้าของมหาลัยเราเลย นั้นเข้านั้นเข้าไปในในโรงพยาบาลก็คือ เอ่อคือเรายังแบบแบบทำอะไรมากไม่ได้ก็ ก็คือต้องเรียนรู้ไปก่อนก็คือเรียนรู้ก็อาจจะเป็นแบบเอ่อแบบ แบบคุณหมอก็เอ่อกำลังดูคนไข้อยู่แล้วแล้วคุณหมอก็จะแบบอธิบายว่าทำไมออก ว่าแบบเป็นโรคยังไงเราต้อง เอ่อแบบเช็คยังไงประมาณนี้ครับ
อืมแสดงว่างั้นก็จะได้เวียนไปทุกๆเอ่อหน่วยทุกๆแผนกด้วยเหมือนกันนะเนาะเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าเราอยากเรียนอะไรใช่ไหมก็จะได้
อ่าครับก็จะวนไปครับ ก็จะวนไปครับอาจจะแบบเอ่อสองเดือนในแผนกนี้แล้วก็สองเดือนหน้าก็จะเป็นแผนกอื่น
อืม อ่าได้ลองผ่าอะไรหรือยังคะตอนนี้เราของเราเองได้ลองผ่าอะไรบ้างหรือยัง
ก็ อืมเอ่อครับถ้าถ้าเป็นนักศึกษาแพทย์นะครับก็คือในปีสองครับพวกผมจะผ่าเขาเรียกว่าเป็นอาจารย์ใหญ่ครับ
อ่าฮะ
ใช่ อืมใช่ครับแล้วแล้ว เอ่อจะมีแค่ในปีสองครับแล้วปีสองเรียนจบก็คือปีสามปีสี่ก็จะเรียนลึกไปเลยครับ
อ๋อก็คือจะแบ่งเป็นส่วนๆของร่างกายไปเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืมใช่ครับ อืมใช่ครับก็จะเป็นบล็อกครับเอ่อที่ไทยก็จะมีเหมือนกัน
แล้วทำไมถึงด้วยความที่ตอนแรกเราเรียนที่ไทยเนาะทำไมถึงไปไปเรียนปริญญาตรีที่ไต้หวันนะคะ
เอ่อหนึ่งในเหตุผลคือพ่อแม่ผมก็อยากให้ผมกลับมาครับเพราะว่าเพราะผมแบบเอ่อเป็นคนไต้หวันด้วยไงก็เลยอยากให้กลับมาเรียนที่ไต้หวันแล้วแล้วแพทยศาสตร์ในไต้หวันก็คือ
อืม
เอ่อเป็นระดับต้นๆของประเทศของโลกเลยครับก็ก็เป็นตัวเลือก หนึ่งในของผม
อืมโอเคแสดงว่าเราสมัครเข้ามาใช่ไหมไม่ได้สอบเข้าไม่ไม่ได้สอบเหมือนคนไต้หวันที่ต้องสอบแข่งกันเป็นเหมือนเหมือนแอดมิชชั่นใช่ไหมคะแต่เรายื่นสมัครเอาในฐานะนักศึกษาไทยใช่ไหม
เอออย่างผมนะครับก็จะเป็นสมัครเอ่อด้วยแบบเขาเรียกว่าแบบเป็น overseas student ครับเป็นแบบคนคนไต้หวันที่อยู่ต่างประเทศครับ
อ่าโอเค อ๋อเป็นเฉียวเชิงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
อ๋อโอเคอย่างนี้นี่เองอืมแล้วเราได้ทุนการศึกษาด้วยไหมคะตอนที่อยู่ที่มหาลัย
เออผมไม่ได้ครับเพราะว่าเพราะว่า over เอ่อนักศึกษา overseas จะไม่ค่อยมีเอ่อแบบ แบบเอ่อแบบพวก scholarship
อืมอืมหือแต่จริงๆมหาลัยก็ให้ทุนเยอะเนอะเมื่อกี้เท่าที่ที่เขา เขียนไว้ให้ในตารางอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับส่วนอ๋อส่วนมากก็จะให้เป็นนักเรียนนานาชาติครับ
อ่าโอเคแล้วมีนักศึกษาไทยอยู่เยอะไหมคะตอนนี้นอกจากเรา
เออ นอกจากผมก็จะมี ก็อ๋อก็คือพี่คนเมื่อกี้ที่ที่อธิบายทางวิดีโอให้ครับ ครับก็น่าน่าจะมีแค่สองสามคน
เอามีสองสามคนแล้วเคยมีแล้วมีศิษย์เก่าไหม
ศิษย์เก่าก็มีครับก็ผมมีรุ่นพี่คนหนึ่งเป็นเอ่อเป็นคนไทยครับแต่ก็เป็น overseas เป็นนักเรียน overseas เหมือนกันก็อยู่ในคณะแพทย์ตอนนี้ก็เรียนจบไปแล้วแล้วก็ทำงานในทำงานเป็นหมอในเกาสง
หรอเขาทำงานเป็นหมอแบบคือเป็น overseas เหมือนกันแต่ว่าทำงานในในในไต้หวันในฐานะแพทย์คนหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับตอนนี้ตอนเอ่อตอนนี้ก็เลือกเฉพาะทางไปแล้วครับก็จะเป็นเป็นเป็นหมอคนหนึ่งไปเลย
โอ้ดีจังเลยเนาะถือว่าก็เพิ่มโอกาสในการทำงานต่อในไต้หวันหลังจากเรียนจบได้เลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมแล้วตอนเราไปนี่ปรับตัวยากไหมจากแบบปเอ่อมหกจบไปแล้วก็เข้าไปที่มหาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมผมว่าผมก็มีการปรับตัวนิดหน่อยครับเพราะว่าผมก็อยู่แบบแบบเอ่ออาศัยอยู่ในประเทศไทยสิบแปดปีแล้วอยู่ๆก็กลับประเทศไต้หวันครับ
อืม อืม
ก็ต้องมีการปรับตัวครับแต่ว่าผมว่าปรับตัวได้ไม่ยากครับเพราะว่าเพราะว่าที่ไต้หวันก็อืมก็ ก็แบบสิ่งแวดล้อมต่างๆก็เหมือนกับที่ไทย
อืมอาจจะต้องเหมือน พวกภาษาคำเฉพาะเนาะที่อาจจะต้อง ในเรื่องตอนที่เรียนแพทย์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอาจจะต้อง เรียน เยอะๆอาจจะต้องอ่านเยอะช่วงแรก
อืมอ่าใช่ครับ
<laughs> ใช่ไหมปรับตัวอย่างนั้น
ใช่
แล้วอย่างนี้เราอยู่ที่เออเกาสงคืออยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่ที่หอพักอะค่ะ
เออผมเช่าหอพักแบบแบบเอาอยู่ รอบๆมเอ่อมหาลัยครับ
อยู่หอนอกใช่ไหมคะ
ก็ใช่ครับ
อ่าประมาณเดือนละเท่าไหร่อะคะค่าใช้จ่าย
เออเออมันก็แล้วแต่ที่ที่ที่นะครับแต่ว่าถ้าเอ่อราคาจะอยู่ตก ตั้งแต่สี่พันห้าจนถึงเจ็ดพันก็มีครับแต่สำหรับผมผมอยู่เอ่อที่ผมอยู่มันหกพันครับหกพันต่อเดือน
อืม หกพันเป็นห้องแบบไหนคะเป็นแบบว่ามีห้องน้ำในตัวไหมหรือว่า share room
เอ่อมีห้องน้ำในตัวครับเป็นเป็นห้องแบบสตูดิโอครับ
อ๋อเป็นห้องของเราคนเดียวไปเลยอย่างนี้ใช่ไหม
อืมใช่ครับใช่ครับ
อ่าก็โอเคนะถือว่าราคาแบบหกพันราคาแบบกลางๆเท่าที่ส่วนใหญ่คนจะไปมีเพื่อนคนไทยเยอะไหมคะที่นอกเหนือจากมหาวิทยาลัยที่ที่เราเรียนอยู่อะไรเงี้ยมหาลัยอื่นหรือว่า รอบๆที่เรารู้จักอะไรเงี้ยมีเพื่อนคนไทยไหม
แต่ผมผมเอ่อผมไม่รู้จักเลยครับ
ไม่ค่อยว่างใช่ป่ะประเด็น
เออ เออเพราะว่าแบบเออเขาเรียกว่าอะไรแบบแบบก็ไม่มีโอกาสได้แบบไปแบบเออแบบรู้จักกันแบบนี้ครับ
<laughs> อ่าไม่ค่อยได้ไปเจอใครเท่าไหร่
ก็ครับ ครับแต่ว่าถ้าเอ่อถ้าเป็นนักนักเรียนนานาชาติก็จะมีโอกาสมากเพิ่มเอ่อมากขึ้นครับเพราะว่าเพราะผม แบบเข้ามาเรียนในฐานะแบบนักเรียน overseas ไม่ใช่แบบนักเรียนนานาชาติ
อ่าโอเค ได้เลยนะคะไม่งั้นบอกทาง staff เลยบอกว่าให้ฉันไปมีกิจกรรมร่วมกับ International บ้างสิ
ครับ
โอเคได้เลยเดี๋ยวงั้นก็วันนี้จริงๆขอบคุณมากเลยนะคะที่ที่มาแชร์ประสบการณ์กับเราเนาะ
ขอบคุณครับ
ได้เลยไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสอาจจะเชิญให้มาแนะแนวนะคะต่างหากนะ
อืม อ๋อครับได้ครับ
ได้เลยขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ